อ้าว หลบหลบอ้าว เอาแล้ว ควานโต้ง
เอาไปเจอลุมครับผม
เจอลุมนะคะดู
เจอเจ้าถิ่นลุมขึ้น
ยังสนใจน้องหมาอีกห่วงสีนวลก็ห่วงนะคะ
กลัวว่าหมาตามมาครับ
กลัวน้องหมาตามมานะคะมีหันไปมองชำเลืองมองด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยวันนี้สาวสวยของเรานะคะจะอาบน้ำให้สดชื่นนะคะเราก็จะไปหาเพื่อนรักกันนะคะแม่แม่ น้ำขึ้นมาสูงมากเลยนะคะแม่แม่คำหมื่นอาบน้ำให้สบายสบายเนื้อสบายตัว อาบน้ำให้สดชื่นแล้วขวัญโต้งวันนี้จะพาไปหาเพื่อนรักนะคะแม่แม่
มีแรงแล้วเอาเล่นน้ำหน่อย
เอาอาบน้ำอาบน้ำล้างคิ้วหน่อยเดี๋ยวเจ๊สีตกใจ
ถอยเบน
ล้างคิ้วด้วย
ถอย ถอย
โอ้ย
ถอย
ขวัญโต้งจับดีๆนะ <laughs> อู้มุดน้ำด้วย <laughs> เปียกหมด
โอ้
หัวหายไปไหน
เอาลงถอย
เล่นน้ำรุนแรงมากเลยนะคะแม่แม่คำหมื่นดู
เอาลงเก็บ
อู้บุ้ม <laughs> มุดน้ำทีนี้สะเทือนหมดเลยนะคะแม่แม่
ถอย
ล้างคิ้วล้างคิ้ว <laughs> ล้างดินสอเขียนคิ้วออกนะคะแม่แม่เพราะว่าเดี๋ยวเจสีตกใจเดี๋ยวเจสีวิ่งหนีนะคะ บรรยากาศยามเช้าก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะคะแม่แม่
เริ่มแล้ว ถอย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  ถอยเบน ถอย ถอยก่อนถอย เริ่มเก็บ เริ่มมุด ถอยถอย
อันนี้ก็เป็นลานที่เราเคยมาเล่นใต้สะพานนะคะแม่แม่น้ำก็ท่วมหมดแล้วนะคะใต้สะพานของเราก็ไม่มีที่อยู่แล้วนะคะน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
รู้แล้ว
รู้แล้วว่าจะไปไหน เขาจะพาไปไหนเขาเหมือนรู้ได้ยังไง
ปล่อยเลยดีไหมครับผม
โอ้ยไม่เอากลัวเหนื่อย ระยะทางอีกไกลนะคะเราไม่อยากปล่อยคำหมื่นให้เดินเองนะคะถ้าเกิดว่าเราปล่อยคำหมื่นเดินเองปุ๊บคำหมื่นจะวิ่งเลยนะคะแม่แม่กลัวเขาเหนื่อยกลัวเขาหอบเพราะว่าน้ำหนักเยอะนะคะ
ไป
ไปนะคะ ในระหว่างทางที่จะเดินไปบ้านเจ๊สีนะคะแม่ๆซึ่งแตกต่างจากเจ๊สีนะคะ เจ๊สีวันนั้นที่พาคำหมื่นเดินเล่นนะคะ เจ๊สีจะแวะทานหญ้าทานอะไรใช่ไหมคะ แต่วันนี้คำหมื่นไม่ค่อยแวะนะคะแม่ๆพุ่งหน้านะคะ มุ่งหน้าไปที่บ้านเจ๊สีอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ก็เป็นสะพานที่สาวๆของเราเคยอยู่นะคะแม่ๆตอนนี้น้ำก็ท่วมหมดแล้วนะคะ ระดับขึ้นมากเลยนะคะแม่ๆดูนะคะ นี่ก็อยู่ตรงที่ใต้สะพานที่น้องๆช้างเคยอยู่นะคะแม่ๆอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ น้ำท่วมหมดแล้วนะคะ มาดูกัน โอ้วิ่งทำไมเร็วจัง คำหมื่นจะรีบอะไรนักหนาดูนะคะแม่ๆโอ้ยวิ่งแล้วหางชี้ฟ้าแล้ว โอ้คุณยายบุญมีคงบอกว่าคำหมื่นไปไหนแวะหาฉันก่อน
อ๋อแค่นี้
<laughs> ค่ะบุญมีบอกว่าคำหมื่นแวะมาหาฉันหน่อย
ไหนก็บ่เห็น
โอ้ขโมย เจ๊หมื่นขโมยแล้วอ่ะโอ้ย โอ้ยแวะแวะแวะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณยายบุญมีนะคะแม่แม่ทางผ่านบ้านเจ๊สีเหมือนเดิมนะคะคำหมื่นก็แวะเยี่ยมชมก่อนนะคะแม่แม่แวะมาทักทายแล้วก็ชมบ้าน คุณยายบุญมีนะคะ ดู
โอ้เราผู้ใดจะไม่กินโต๊ะจีนกัน
ไปกินไส
โต๊ะจีนเป็นเลี้ยงยุ่นเลี้ยงยุ่นน่ะ
ไม่ใช่ตุ่มนั่นเด้ยิบน้องก็ปอนดิ
นี่
เฮาบ่อยู่เด้เฮา
โอ้
เอากับไปอยู่คือกัน
ดูนะคะแม่แม่
บ่กินเด้อ เฮ้ย
ย่าทำไมไม่กินบุญมีโอ้
เสียงมาแล้วเสียงเลย
ย
มีเสียงมาเยอะ
แน่นอนที่ว่าเสียง
อันนี้ผู้หญิงเลี้ยงช้างครับผมไม่ใช่ผู้ชายเลี้ยงช้าง
อันนี้นะคะแม่แม่ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะ ดูแลได้นะคะแม่แม่ผู้หญิงเองก็ดูแลได้เหมือนกันนะคะแม่แม่เก็บขยะทำความสะอาดหลัก
ยายเชื่อครับบ้านตะบ้านครับผม
ที่นอนเก็บที่นอนของยาย
นะคะ เก็บอันนี้คือเป็นหลักตอนกลางคืนนะคะแม่แม่ตอนกลางวันก็อยู่ในโรงช้างนะคะ
ถอยหมุน
นี่นะคะ
จับคุณยายคุณพร
เอาจับคุณยายหน่อยบอกคุณยายหน่อย อันนี้ทางผ่าน แวะหาคุณยายก่อนนะคะ คุณยายบุญมีก่อนนะคะ คุณยายบุญมีของเรานะคะ มีหญ้านะคะ แต่ก็ไม่ยอมกินหญ้าเห็นคำหมื่นมาโอ้ใช้งวงสัมผัสนะคะแม่แม่
ปั่นตะค่ำเธอ
สัมผัสสัมผัสนะคะ
มีพี่น้องมีหลาย
กลัว
โอ้
คำหมื่นไม่แวะนะคะคำหมื่นบอกฉันแวะอยู่นะคะ
ฮะมา
นี่นะ ดูนะคะ ก็มองซ้ายมองขวาเอ้าควันโต้งมาหรือเปล่า
คืออันนี้คือเฉยๆยังไม่ได้เข้าใกล้บริเวณ
เหรอก็เลยนิ่งๆก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวถึงใกล้บริเวณเดี๋ยวจัดหนักเลยนี่
<laughs> อย่าวิ่งไกลดีแล้วจะได้ไม่เหนื่อย คุณยายบุญมีนี่ก็คงแบบเหมือนเฝ้ารอเนาะควันโต้ง ทำไมวันนี้ไม่เห็นคำหมื่นมาอะไรประมาณนี้นะคะแม่เขาจะหันหน้ามาตรงที่ถนนเลยนะคะยืนรอนะคะ ยืนรอว่าเจ๊หมื่นจะเดินผ่านไหมนะ
เดี๋ยว เฮ้ย ต้องมา วันนี้แปลกๆนะ
ไม่ร่าเริงใช่ไหม
ไม่ค่อยร้องไม่ค่อยล่าเริง
สงสัยจะเริ่มติดยายบุญมีหรือเปล่า
เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วเริ่มเร็วแล้วเนี่ย
เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร่งเครื่องแล้วใช่ไหม
เริ่มเร็วแล้ว คิดถึงหนัก
<laughs> คิดถึงหนักนะคะแม่
ไม่ได้เจอหลายวัน
หลังจากที่ป่วยนะคะไม่ได้เจอนะคะ
เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<laughs>
เริ่มแล้ว
แต่ว่าน้องไผ่เองก็ไม่อยากให้วิ่งไกลนะคะแม่กลัวเขาหอบกลัวเขาเหนื่อย ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อเอ้าก่อนตรง เดี๋ยวขโมยกินหญ้าข้างถนนเขา
ไม่มีกิน
เหรอ
ถ้าได้มุ่งหน้ามาทางนี้แล้วไม่มีกินยาก บอกเลยถ้าได้มุ่งหน้ามาทางนี้แล้วไม่มีกิน
เร็วๆคำหมื่นเร็วๆ เอ้าดูมีมองซ้ายมองขวาควันต้องจอดแล้วนุ่น
เดี๋ยวก็มาเอง ลองแล้ว บอกว่าไม่รอฉันวะ ขึ้นไม่ต้องลง
<laughs> สงสัยประท้วงนะคะแม่บอกว่าควันต้องขับรถมาก่อนนะคะไม่ยอมรอคำหมื่นดูคำหมื่นก็ยืนนะคะ
ขึ้น
ขโมยหน่อไม้คำหมื่นเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งตำรวจจับคำหมื่นขโมยกิน ใบไผ่เขานั่นน่ะ คำหมื่นมา
เอาเติมพลังก่อนสบายใจเลยทีนี้ เอ้าไม่ห่วงเอ้าไม่ห่วงใบไผ่เอ้า
<laughs> มาแล้ว
มันอยู่ใกล้บริเวณแล้วไง
เริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้ว
ใกล้
ขยับมาใกล้ๆแล้ว
อยู่ใกล้อาณาเขตสีนวลแล้วครับผมก็จะประมาณนี้เลย
ได้กลิ่นสงสัยได้กลิ่นสีนวลแล้วนะคะแม่ เริ่มแล้ววิ่งแล้ว
เอางาแทงดินนะดูครับ
ดูนะคะ
เริ่มแล้วนี่ดูไม่ได้นี่แล้วนี่ทีนี้เริ่มเร็วแล้ว
เริ่มสปีดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเห็นไหมครับผมใกล้อาณาเขตแล้วเรียบร้อยเลย หางเริ่มชี้แล้ว ถ้าอยู่ใกล้บริเวณตรงนี้เนี่ยจะมาถ้ามาถึงโค้งตรงนี้
รีบมากเลยใช่ไหม
ก็ทางนั้นก็ถึงตรงนั้นรีบเลยถ้าถึงบ้านหลังเดียวนี้
ถ้าตรงนั้นจะข้ามคลองด้วย
ถ้าถึงบ้านหลังเดียวหลังนี้นี่รีบเลย
ดู หางชี้แล้ว
มอไซค์หลบเด้อมอไซค์หลบเด้อ
<laughs> มอไซค์หลบคำหมื่นนะคะ
หลบเด้อหลบเอาเองเด้อ
<laughs> ถนนนี้คำหมื่นทำคำหมื่นจองนะคะแม่
คือพับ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 
โอ้ได้ยินเสียงจ้ำจ้ำจ้ำเลย
ใช่ครับไม่ต้องจัดฉากไม่ต้องอะไรเลยนะครับผมสบายสบาย ความรักที่รุนแรง
เอา คนต้อง
มาดิมา
ขโมยอีกแล้ววันนี้เป็นอะไรโอ้ย แวะตลอดทางเลยวันนี้สงสัยไม่อิ่มนะคะแม่ๆเพราะว่าเขาทานอาหารยังไม่เต็มที่ใช่ไหมควานโต้ง
น้ำหนักขาดไปหลายขีดเลย
น้ำหนักขาดไปหลายกิโลนะคะแม่ๆ อ้าว
เริ่มร้องแล้ว
ควานโต้งเหมือนเดิน น้องหมาหลบหลบหลบ
<laughs>
เอาแล้ว ควานโต้ง
เอาไปเจอลุมครับผม
เจอลุมนะคะดู
เจอเจ้าถิ่นลุมขึ้น
ไม่สนใจ
หนีแล้ววิ่งหนีน้องหมาแล้วทีนี้
ยังสนใจน้องหมาอีกห่วงสีนวลก็ห่วงนะคะ
กลัวว่าหมาตามมาครับ
กลัวน้องหมาตามมานะคะมีหันไปมองชำเลืองมองด้วยนะคะ โอ้น้องหมาไม่มาแล้ว
ครับร่างกายแข็งแรงก็จะประมาณนี้เลยครับ ร่าเริง
อ้าวหยุดทำไม ควานโต้งมียกขาหลังด้วย
กลัวหมามา
กลัวน้องหมาตามมานะคะแต่น้องหมาก็วิ่งหายไปแล้วขมืน จอดก่อน
คิดถึงหนักมากนะครับไม่ได้เจอกัน 2-3 วัน เอา ถามข่าวหน่อยสินวลไปไหนมาทำไมคำหมื่นไม่เห็นมา ถามข่าวกันหน่อยถามข่าวกันหน่อยเอา ยังไงก็เหมือนเดิมครับผมจะกี่ครั้ง กี่เดือนกี่วันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยลดถอยลง สำหรับความรักของสองสาวนะครับผมเพื่อนรัก คุยอะไรกันเนาะเอากอดหน่อยแล้วกอดกันหน่อย กอดกันหาคิดถึงหน่อยคำหมื่น เอากอดกันหาคิดถึงเร็ว ไม่รู้ก็คุยอะไรกันนะครับผม มากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมก็คุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม มากี่ครั้งก็จะ นี่แหละครับผม ไม่รู้ว่าคุยอะไรเสียงเล็กเสียงน้อยกันนะครับ ไปแล้วเอาเชือกหนึ่งหันเชือกหนึ่งต้องตามไป เอาหมุนตามไป พอใจได้ยังคำหมื่น อะไรสีนวลอยากไปเที่ยวอีกบ่ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพาไปเที่ยว ช่วงเช้านี้พาคำหมื่น มาหาครับผมมาออกกำลังกายนะครับผมหลังจากที่ ไม่ได้มาบ้านสีนวล 2-3 วันนะครับผม นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับผม ที่ ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย สำหรับสองสาวครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ความรักก็ยังเหมือนเดิม ปฏิกิริยาก็ยังเหมือนเดิมไม่มีน้อยลงถอยลงเลยนะครับ ก็ฝากแม่ FC ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พังคำหมื่นของเราด้วยนะครับผม ฝากติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ